Hi ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะคะทุกคนซึ่งเราก็มาเล่นกับมิวนั่นเองนะคะทุกคน ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะนั่นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเลย แล้วสิเพื่อนรักของฉัน โอเค ตอนนี้เราก็ มาเล่นกันแล้วค่ะ คือเราเล่นสี่วิสี่จัดอันดับไม่ได้นะ เพราะเพื่อนเราอยู่แรง ไก่อยู่นะคะทุกคน คือเราก็เลยมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดาย โอ้โห คือเพื่อนเราเอาปืนที่ตัวเองชอบเลยเนาะ ใครเนี่ย รับก็แล้วกัน พอดีว่า ไม่ว่างจ้ะ อุ๊ย เฮ้ยจะตาย ไม่ นะ นั่นไง ไม่ทันได้ระวังเลย โอ้ย โอ้ เพื่อนเรานี่มันรู้สึกแบบ ไม่ได้ทันระวังเลย เธอต้องระวังหน่อยนะ จบ อย่ามาลองดีกับฉัน ก็ไม่ได้เล่นตึงอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็พอเล่นได้ เราต้องระวัง มันอยู่ไหน เดี๋ยวจะจัดการให้หัวหลุดเลย ว้ายตายตายตายอีตอนนี่นี่อีนี่นี่ อีตอนไม้ใบไม้จะหักแล้วจ้า จบ จบ อยากยืนพันยาเองนะ ต้องโดนแบบนี้แน่ บอกแล้วว่าฉันมันมือไวไง เธอก็ไม่รู้หรอกเพราะฉันตั้งชื่อฝั่งนู้นให้ว่าอีตอนนั่นเอง เพราะฉันจะเรียกมันว่าอีตอน โอ้เพื่อนเรามีการย่อให้เราด้วย โอ้มาสิครับ มาสิเคิร์ฟมาสิเคิร์ฟก็มาสิเคิร์ฟ อยากเก่งอย่าทำเป็น อย่าทำเป็นเก่งหลาย โอ้โหแม่งดูมันยิงหัวเลยอะ อย่าทำเป็นเก่งนะจ๊ะไม่ชอบคนแบบนี้ ถ้าทำเป็นยิงหัว มันก็คงจะยิงได้แล้วล่ะมั้ง คือเพื่อนเราก็ไม่เต็มใจที่จะเล่นละมั้ง คือโอ้ไม่ก่อนมาก แล้วดูที่มันยิง มันยิงแล้ว มิวอย่ายิงดิ โอ้โหดูแม่งมันยิงหัวเลยอะ โอ้ได้แบนแน่นอน แบนแล้วฉันแบนแกแล้วนะ บอกแล้วเล่นกับใครมันเล่นชอบมันเล่นกับฉันดี แบนแน่นอน อย่ามาเก่งกับใครนะ ไม่ชอบให้คนมาเก่ง มิวจะปิดทำไม โอ้โหอีตัวผู้ชายตัวนี้นี่ มันเป็นอะไรวะนะ โอ้ยอีตัวผู้ชายหน้าหมาเอ้ย ชักจะเริ่มรำคาญอีตัวผู้ชายหน้าหมาตัวนี้แล้วนะ มันไส้ว่ะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เจอคนแบบนี้ไม่ไหวนะเว้ย ไปเล่นอีกตาหนึ่งก็จบคลิปแล้วนะทุกคน เจอคนแบบนี้ฉันไม่ไหวนะเว้ย เอาจริงๆ คือมันรู้สึกแบบอยากจะแก้แค้นจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยฉันทนไม่ไหวนะ ถ้าฉันทนไม่ไหวฉันเอามันจริงเลยนะ แต่เนี้ยข้ารู้สึกแบบ อืม อยากอยากไปไหนกันแล้วกัน เฮ้ย รู้สึกไอตัวนี้มันจะโปรนะเว้ย
ขอของหน่อย
มันทำบ้าบออะไรวะ ตาย หุยเพื่อนเราเก่งมากเลยอะ ดูเหมือนวันนี้เพื่อนเราจะรู้สึกแบบเก่งขึ้นนะเนี่ย อ่ามันก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะ ยังยังค่ะยังยัง
ขอของหน่อย
ยิงไม่โดนหรอก เป็นไง เป็นไง อย่ามาเก่งกับฉันนะจ๊ะ อีหนู บอกแล้วว่าคนเขามันเอาจริง เอาปืนให้พวกมันไม่ถนัดดีกว่า ดูเพื่อนเราเอาปืนนี้เลยวะ มันทำอะไรเครื่องมันนี้ เป็นไงยิงหัว บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่น เอาเอาเอาเพื่อนซ้ำศพอีก โอ้โห เพื่อนคนนี้นี่มันดื้อเหมือนกันนะเว้ย
ขอของหน่อย
จ้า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  จ้า
ไปตรงนั้น
จ้าจ้าจ้า
ไปตรงนั้น
จ้า ขอปั๊มยาก่อนก็แล้วกัน ปั๊มยาก่อน เลือดจะหมด ให้ปั๊มยาก่อนจ้า อุ๊ย ไอ้วอลมันตั้งเกือบไม่ได้ โอ้โห เพื่อนเรานี่เก่งสุดยอดมากเลยอ้าวอ้าวนั่น นั่น หาเรื่องอีกแล้ว เพื่อนเรานี่มันดื้อจังเลยเนาะแต่ก็เป็นเพื่อนรักเราค่ะ อุ๊ย มีการย่อให้ด้วยสงสัยนะจะ แบบรักเราอ่ะ แบบเป็นเพื่อนสนิท เนาะ ปืนนี่ก็ถึงว่าได้อยู่นะ จบ จบ บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับใครไม่เล่น เย้ ชนะแล้ว อ่าทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย